ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
ขีดสุดของพลังแห่งการเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิบากหรือทางเรียบกับคันนี้ครับ Isuzu V-Cross 4x4 กระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับที่สุดของความลงตัวดีไซน์แบบ Two Tone ไฟหน้าเป็นแบบ Vision by LED นะครับสามารถส่องสว่างได้ไกลและกว้างพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติไฟท้ายแบบ Dual Sonic LED นะครับแบบ Clear Lens ซึ่งให้ความสว่างชัดเจน กับเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power 4JJ3 TCX ให้กำลังสูงสุดที่ 190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร วันนี้ทางรายการจะพาท่านผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัด ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวติดตามไปกับผมเลยครับ วันนี้นะครับเราเดินทางกับ Isuzu D-Max V-Cross 4x4 ครับมาไหว้พระกันแถวบางเขนครับ วัดนี้นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญเพราะเคยเป็นสนามรบระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลของคณะราษฎร กับทหารฝ่ายกบฏเมื่อพุทธศักราชนะครับ 2476 โดยแนวความคิดในการสร้างวัดในบริเวณทุ่งบางเขนเนี้ยเกิดขึ้นราวพ.ศ. 2483 ภายใต้การนำของพันเอกหลวงพิบูลสงครามหรือจอมพลป.นั่นเองครับ โดยมีเหตุผลสำคัญก็คือเพื่อให้เป็นวัดอนุสรณ์ของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นวัดแห่งนี้จึงมีชื่อเมื่อแรกสร้างว่า วัดประชาธิปไตย และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร โดยรัฐบาลนะครับได้ส่งคณะทูตพิเศษนำโดยนาวาเอกหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์เดินทางไปยังประเทศอินเดียนะครับเพื่อขอพระบรมสารีริกธาตุดิน จากสังเวชนียสถานทั้ง4และกิ่งพระศรีมหาโพธิ์5กิ่ง และรัฐบาลอินเดียครับได้มอบให้ตามคำขอ รัฐบาลจึงตกลงที่จะอัญเชิญมาประดิษฐานและตกลงที่จะเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารและใช้มาจนถึงปัจจุบัน สำหรับวัดนี้นะครับอย่างแรกที่สะดุดตาก่อนเลยก็คือเจดีย์ประธานของวัดที่ตั้งตระหง่านตรงหน้า ทางเข้า ด้วยความเรียบง่ายของเจดีย์ครับที่ไม่ได้มีการประดับลวดลายมากมายเนี่ยต่างจากเจดีย์ในอดีต จึงทำให้ดูโดดเด่น และสิ่งสำคัญของพระเจดีย์ของวัดแห่งนี้ก็คือผนังด้านในเจดีย์เนี่ยเป็นที่บรรจุอัฐิของบุคคลในคณะราษฎรหรือบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นจอมพลป.ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามพระยาพหลพลพยุหเสนา นายปรีดีพนมยงค์และอีกสิ่งสำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือพระอุโบสถนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก พระอุโบสถของวัดเบญจมบพิตรเพราะผู้ออกแบบเนี่ย เป็นพระพรหมพิจิตรสถาปนิกคนสำคัญของยุคและลูกศิษย์ที่ถวายงานใกล้ชิดกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ผู้ที่ออกแบบพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนั่นเอง
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda CX-30 ใหม่
Feel the drive.
ถ้าสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วยลามิน่า Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงกันร้อนกัน UV Boost ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life.
ให้ความเร้าใจพาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda 3 ใหม่ Feel the drive.
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
ยนตกรรมสปอร์ตปอร์เช่คือสิ่งที่ชักนำบรรดาผู้คนที่หลงใหลในรถยนต์จากทั่วโลก ให้มารวมตัวพบปะกันได้อยู่เสมอ โดยปอร์เช่คลับแห่งแรกนั้นได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อ 70 ปีก่อน ในวันที่ 26 พฤษภาคม 1952 ครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนหน้าการเกิดของสังคมแห่งมิตรภาพ หรือกลุ่มปอร์เช่นั้น บิดาผู้ให้กำเนิดรถยนต์ปอร์เช่ เฟอร์รี่ปอร์เช่ และฟริสฮันคิส วันฮันสเตน ผู้ดำรงตำแหน่ง Racing Director ในขณะนั้น ตัดสินใจชักนำ Friends of Porsche เข้ามารวมตัวกัน โดยกลุ่มแรกคือการผนึกกำลังของสังคมนักแข่งรถ ฮันสคีวันฮันสเตน ได้เชื่อมโยงสมาคมเข้ากับบริษัท และเป็นจุดกำเนิดของการก่อตั้งคลับแห่งแรกเมื่อปี 1956 ปัจจุบันมีกลุ่มปอร์เช่คลับกระจายตัวไปทั่วทุกมุมโลกมากกว่า 700 แห่ง มีสมาชิกเกินกว่า 240,000 คนจาก 86 ประเทศ โดยปอร์เช่คลับถือเป็นสัญลักษณ์อันแสนพิเศษของแบรนด์ที่เปรียบได้ว่าเป็นสมาคมที่ใหญ่ระดับโลก ซึ่งไม่มีสมาคมใดในอุตสาหกรรมยานยนต์เทียบเคียงได้ ทั้งในแง่รูปแบบการดำเนินงานและความยิ่งใหญ่ ดังนั้นในวาระโอกาสครบรอบ 70 ปีของสมาคมในครั้งนี้ จะมีการวางแผนจัดงานเฉลิมฉลองขึ้นอย่างสมเกียรติ รวมไปถึงกิจกรรมที่หลากหลายเกิดขึ้นอีกตลอดทั้งปีครับ ความสำเร็จในระดับสากลของกลุ่มปอร์เช่คลับจากเหตุการณ์ 2 ปีหลัง จากรถสปอร์ตปอร์เช่คันแรก ที่ได้รับการส่งมอบในประเทศเยอรมนีเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 1952 เหล่าบรรดาสาวกปอร์เช่ได้รวมสมาชิกจัดตั้งสมาคมปอร์เช่คลับเวสต์ฟาเลน โดยชื่อแรกนำมาใช้คือเวสต์ฟาลิเชอร์ปอร์เช่คลับ โฮเฮนไฮเบิร์ก นับเป็นกลุ่มปอร์เช่คลับระดับสากลแห่งแรก และถัดมามีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นอีกนอกประเทศเยอรมนี ซึ่งได้รับการก่อตั้งขึ้นณประเทศเบลเยียมเมื่อปี 1953 ตามมาด้วยกลุ่มปอร์เช่คลับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยปัจจุบันถือเป็นกลุ่มปอร์เช่คลับที่ใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1955 และในทุกๆปีหลังจากนั้นจะมีคลับเกิดขึ้นอีกปีละ 5 แห่งโดยประมาณ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้นัดหมาย และทั้งหมดล้วนผ่านกระบวนการจดทะเบียนเพื่อถือสิทธิทางกฎหมายอย่างถูกต้อง และเพื่อสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีการประสานงานร่วมกันบนพื้นฐานความสมัครใจของบรรดาสมาชิก รวมไปถึงการแบ่งปันประสบการณ์พร้อมกับกิจกรรมในด้านต่างๆของปอร์เช่คลับครับ มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยบอกว่า มอเตอร์สปอร์ตถือเป็นหนึ่งใน DNA ที่สำคัญของโตโยต้า ซึ่งก็สร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ยนตกรรมที่ดีกว่า โดยโตโยต้านั้นเริ่มต้นกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตในประเทศไทยเมื่อ 37 ปีที่แล้ว ภายใต้วัตถุประสงค์ในการสร้างประสบการณ์ความสนุกสนานในกีฬามอเตอร์สปอร์ต ด้วยการสนับสนุนผู้ที่รักกีฬาในประเภทนี้ รวมทั้งเป็นผู้จัด และผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขัน โดยในหลายทศวรรษที่ผ่านมาเราได้พัฒนาบทบาทเป็นผู้สนับสนุนนักแข่งชาวไทย ให้มีโอกาสได้ไปแข่งขันในระดับนานาชาติครับ ขณะที่คุณสุรศักดิ์สุทองวัน รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ก็บอกว่า ในวาระ 60 ปีของโตโยต้า เรามีความยินดีที่จะจัดงาน Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 ให้คึกคักสนุกสนานกว่าเดิมครับ และก็เป็นธรรมเนียมเหมือนทุกๆปี คือจะมีการมอบรางวัลการแข่ง Toyota One Make Race รุ่นต่างๆ ที่แข่งขันกันเมื่อปีที่แล้ว และที่น่าตื่นเต้นคือการดึงนักแข่งที่มากฝีมือเข้ามาร่วมทีมแข่ง สำหรับปีนี้ก็ได้ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีมาร่วมเสริมให้ทีมแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ ปีนี้ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2022 ก็ยังคงมีการจัดขึ้นภายใต้แนวคิด การก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ปลุกพลังนักสู้ในตัวคุณกับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ One Make Race ด้วยรถยนต์ 4 รุ่นคือ Yaris One Make Race Hilux Revo One Make Race Corolla Altis GR Sport One Make Race และ Vios Lady One Make Race ซึ่งในปีนี้ก็ยังคงมีการแข่งขันทั้งหมด 5 สนามทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ หลังจาก Mercedes-Benz ได้เปิดตัว The New EQS ยานยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% รุ่นแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ และได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม โดยมีผู้สนใจผ่านช่องทางดิจิทัลมามากกว่า 500 ราย ทั้งจากงานมหกรรมยานยนต์ การจัดงานเปิดตัวพิเศษที่เซ็นทรัลเวิลด์และเอ็มโพเรียมในช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ Mercedes-Benz จึงตอกย้ำความมุ่งมั่นในการเดินหน้าทำตลาดยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย โดยการส่งมอบรถยนต์รุ่น The New EQS จำนวน 4 คัน ให้กับผู้แทนจำหน่ายแบรนด์ Mercedes EQ อย่างเป็นทางการทั้ง 4 แห่ง ได้แก่บริษัทเบนซ์ BKK Group จำกัด บริษัทเบนซ์พระราม 3 จำกัด บริษัท Primus Auto House จำกัด และบริษัท TTC Motor จำกัด ตอบรับกระแสความสนใจของผู้ใช้รถในไทยที่มีต่อยานยนต์ไฟฟ้าระดับลักชัวรี่รุ่นใหม่จาก Mercedes-Benz พร้อมสนับสนุนการทำตลาดของผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ
Way, depart from our normal ICE engine designs and basically cover completely new ground with the EQS.
เรียกว่าเสียงตอบรับนะครับจากลูกค้านะครับที่มาผ่านทาง dealer เนี่ยก็คือทุกคนตื่นเต้นมากกับเจ้าตัว EQS นี้เพราะว่ามันเป็นก้าวกระโดดของการเปลี่ยนผ่านจากรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปมาเป็นรถที่ดีไซน์ใหม่หมดจดเลยแบบ EQS นะครับถามว่า 4 คันนี้เป็น 4 คันที่เราจะส่งมอบให้ dealer เลยใช่ไหมก็คือวันนี้เราส่งมอบให้ dealer เลยเหตุผลที่เรารีบส่งมอบให้ก่อนก็เพราะว่าหนึ่งคือเรามานั่งคิดกันแล้วว่าเราเนี่ยอยากให้ลูกค้าได้มีประสบการณ์กับรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับลูกค้าได้สัมผัสได้ลองนั่งได้ลองแม้กระทั่งทดสอบขับขี่นั่นหมายความว่ารถกลุ่มที่เป็นรถนำเข้านะครับก็จะมีตามมาถัดจาก4คันนี้อีกครับ
Is where luxury meets completely new technology.
นะครับจุดเด่นง่ายๆเลยคือไม่ได้จุดเด่นของประเทศไทยแต่ว่าเป็นจุดเด่นของ EQS เลยก็คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า คำว่า Luxury มันมาบรรจบกับคำว่าเทคโนโลยี ก็คือยืนยันครับว่าภายในปีนี้นะครับ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ย จะ ผลิตรถยนต์ EQS ในประเทศนะครับที่โรงงานที่ปากน้ำนะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะผลิตในประเทศด้วยครับ
และภายใต้นโยบายระดับโลก Mercedes-Benz Group AG แบรนด์ Mercedes-Benz เตรียมพร้อมก้าวเข้าสู่การเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเต็มตัวทั่วโลกครับ โดยปรับกลยุทธ์จาก Electric First เป็น Electric Only ภายในทศวรรษนี้แล้วล่ะครับ BMW ประเทศไทย ร่วมกับ Performance Motor ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการของ BMW ภายใต้กลุ่มบริษัทซามดาร์บี้มอเตอร์ประเทศไทย ต่อยอดการให้บริการยนตรกรรมระดับพรีเมียมสำหรับลูกค้าในย่านราชพฤกษ์กับโชว์รูมแห่งใหม่ครับ ซึ่งจะเปิดให้บริการเร็วๆนี้ เตรียมมอบประสบการณ์ยนตรกรรมเต็มรูปแบบ เพียบพร้อมด้วย M Showroom และศูนย์บริการซ่อมตัวถัง และสีที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก BMW โดย Performance Motor
The BMW M, BMW I, to serve this area of customers. Yeah.
โอเคครับ ครับคุณพอลนะครับก็ได้กล่าวนะฮะว่าศูนย์บริการแห่งนี้ของ Performance Motor เนี่ยจะมีการลงทุนเนี่ยกว่า 400 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าในศูนย์บริการแห่งนี้เนี่ยนะฮะก็จะสามารถรองรับการเติบโตของลูกค้าในย่านของนนทบุรี และก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครใกล้เคียงได้อย่างดีต่อไปในอนาคตครับผม
Infinite. Infinite.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
การมีใครอีกคนในชีวิต ทำให้เราไปด้วยกันได้ไกลขึ้น เติมชีวิตให้เต็มความหมาย Mazda CX-30 ใหม่ Feel the drive.
ฮัลโหล MG ขอเส้นทางไป Secret Bar
สู่จุดหมายอย่างมั่นใจ AR Navigation ระบบนำทางอัจฉริยะ แม่นยำในทุกเส้นทาง New MG HS Refinement อีกขั้นของคุณค่านำหน้าในแบบคุณ
ให้ความเร้าใจพาเราก้าวข้ามทุกขีดจำกัด
ฟังเสียงจากข้างในและมองมุมใหม่ที่เหนือกว่า
ปลุกสัญชาตญาณความสปอร์ตในแบบคุณกับ Mazda 3 ใหม่ Feel the drive.
ทุกการเดินทางคือการออกไปท้าทายชีวิตให้ถึงที่สุด ไปให้สุด ทำให้สุด Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads.
ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
วันนี้นะครับทางรายการได้มาร่วมกิจกรรมกับทาง Audi ประเทศไทยนะครับที่มีชื่อว่า Audi Blissful Trip ยกรุ่นฮอตทั้ง 3 รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น TT A5 และ Q3 แต่วันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าเราจะขับรุ่นไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามติดไปกับผมเลยครับ ครับสำหรับกิจกรรม Audi Blissful Trip นะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีกันครับนี่เลยครับ Audi A5 Coupe นะครับ 40 TFSI S Line นะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องเบนซิน Mild Hybrid 1,984 cc 190 แรงม้า 320 นิวตันเมตรนะครับทำงานร่วมกับเกียร์ S-Tronic 7 จังหวะ สามารถทำความเร็วเนี่ย0ถึง100 ได้ภายใน 7.3 วินาที top speed ของเขาอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับแค่ขับ 2 สำหรับสีที่เราได้นะครับเป็น Daytona Grey Metallic นะครับ ต้องบอกว่า Audi A5 คันนี้นะครับอัตราเร่ง 190 แรงม้านี่พุดปาร์ตเหลือเกินเวลาเหยียบแต่ก็จะขัดใจนิดๆนะครับกับกระจกมองข้างซึ่งแหลมแต่จริงๆอ่ะวิสัยทัศน์การมองเขาดีหมดเลยนะครับแต่น่าจะขัดใจผู้ขับแค่นั้นเองแต่ไม่มีอะไรครับถ้าคนชอบสไตล์นี้ก็ ต้องยกนิ้วให้เขาเพราะเครื่องก็แรงอัตราเร่งมาได้เต็มๆเลยครับ เวลาขับบน on-road ปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดประสบความสำเร็จจากยอดจำนวนมากกว่า 70% ด้วยรถยอดฮิตอย่างวันนี้ที่นำมาขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็น Audi TT Coupe นะครับ A5 Coupe A5 Sportback Q3 และ Q3 Sportback ที่ได้รับการตอบรับจากในประเทศได้ดีตลอดระยะเวลาที่ 5 ปีผ่านมาเนี่ย ภายใต้การบริหารของไมสเตอร์เทคนิค พิสูจน์แล้วครับว่าได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในประเทศไทยสำหรับ Audi นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ไปทดลองขับได้ที่โชว์รูม Audi ทั่วประเทศนะครับ สำหรับเส้นทางกรุงเทพชลบุรีนะครับเป็นเส้นทางที่ท่องเที่ยวไม่ไกลเลยรวมระยะเนี่ยกว่า 200 กิโลเมตรแล้วก็มีจุดเช็คอินมากมายทำให้เราเดินทางกับ Audi ทั้ง 3 รุ่นนะครับ สนุกมัน